ผมมายะมาหมายเดิมครับผมแต่ โอ้โหมาแรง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  มาแรงมาแรงมาแรงมาก โหแรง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  แรงมากแรง โอ้ยแรงจังอือ สู้ดีนะก่อ อือสู้ไว้อือ แรงแรงเยอะมากเฮ้ย วัดไปวัดมา ไปอือ อืออุ้ยเกือบ มาเร็ว มาปรับเป็นหนึ่งร้อยเลย เฮ้ย no oh no oh no เอ้ no อุ้ยดึงแรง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  ปลาดุกสามสิบห้าโล สุดยอดเลย ทุกคนจะสังเกตนะว่าทำไมต้องเปลี่ยนปลาเหมือนเพิ่งเปลี่ยนรอบ ตอนนี้เราใช้ไส้เดือนเดิมเสร็จแล้ว รอบนี้เรามาเปลี่ยนเหยื่อเป็นไส้เดือนแท้ดีกว่า เราเปลี่ยนเป็นไส้เดือนแท้กัน นี่ไส้เดือนแท้นี่แหละปลาแซลมอนน่าจะกิน โอเคลองตกตรงนี้ดูก่อน จิเป็กไม่ต้องไกลมาก รอเลย รอเลยมาแล้ว ไปไหนไปเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแรงด้วย เฮ้ยปลาแซลมอนได้แล้ว ยี่สิบโลนะเนี่ยปลาแซลมอนนะทุกคนสวย ขายได้ตั้งร้อยสามสิบแปดยี่สิบโลนะเนี่ยสุดยอด ได้ปลาแซลมอนครั้งแรกเลย แต่ตอนนี้เรามาเปลี่ยนคันดีกว่า แต่มีอยู่คันหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้ในคลิปเราเลยคือ อันนี้แหละ คันนี้เหนียวมากทุกคนผมใช้ตกปลาใหญ่ๆยังได้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมยังตก เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาตกใหม่อีกทีตอนนี้เรามาตกกันไปกันมา ไม่งอเลยไม่งอเลย อะ ปลาอะไรอ่ะทุกคนผมไม่รู้นะตัวเนี้ยแต่คุณคุณอยู่ขายไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นเรือกัน ผมซื้อไปแล้วแบบใช้ไม่กี่วันนะแต่ว่าน่าจะเยอะอยู่ อ๋อติดติดติดอะไรเนี่ย บาย นั่งเลย ไป ปาตีตรงนี้ มาไกลด้วย เชือกหย่อนซะด้วย ปลาไม่กิน ที่ผมเงียบแล้วนะเนี่ย อันนี้ห่านมาห้านาทีทำไมยังไม่กินเลย เอากลับมาดีกว่า ไปตีไปตรงนู้น มาแล้ว ไม่ทัน มาแล้ววัดเลยมานี่ ได้แซลมอนครับทุกคน มาทุกคนผมมาใหม่ต่อไปแล้ว ซึ่งวันนี้มีปลา alligator ด้วยนะผมเลยมาล่านี่แหละ มาเดี๋ยวผมใช้เหยื่อสดเป็น เอออะไรดีอ่ะนี่ไงมีปลา ลองใช้ลูกปลา ไป ไปใกล้ๆ แล้วก็รอปลากิน ไปแล้ว หลุด หลุดเลย หลุดหรือยัง มาเร็ว นี่มากินลูกปลาจริงด้วย มาเลย มาเลย ขึ้นมาเป็นปลาอะไร ปลาเหมือนไอ้นั้นน่ะ แต่ว่ามันก็จะนี่หน่อย เราว่าเราซื้อเหยื่ออื่นก่อน อยู่ในร้านช็อป ซื้อเหยื่อปลอมดีไหม มีกระดี่ เฮ้ยกระดี่ alligator กินเหรอ นี่ไง alligator สีสองอันนี้เลย บักดำลึกอันเนี้ย ปลาไหลก็กิน แต่อันนี้ปลา alligator มาซื้อมาอันนึง ได้เหยื่อปลอมมาใหม่อันนึง ไป มาลองตีดู เฮ้ย คัน spin ไม่เหมาะซะหน่อย มันต้องคัน bait นี่คัน bait สวย ดูซิตีจะมีเสียงไหม อุ้ยไกลไกลไปไปไปหมุนมา ค่อยหมุนมา มาแล้ว ไม่มีแรงเลย โอ้เดี๋ยวปลาตัวนี้แค่โลเดียวเอง ตั้งยี่สิบบาท ปล่อยไป มาเดี๋ยวลองตีไกลๆเอาเอาโอ้มั่วแล้วมั่วแล้ว มาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย ไปตีใหม่อีกทีหนึ่ง หมดแล้วหมุนอยู่ หมุนอยู่ดีๆปลากินเฉย มาเลยใช้ก็ดี ไม่เอาไม่เอาเป็นโรคกลัวรูปล่อยไปไปไปเป็นโรคกลัวรู เอาเหยื่อไหนต่ออ่านี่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 เหยื่อนี่เหยื่อนี่ ไปตีไปไกลๆ ไปไปไปหมุนไปเฮ้ยมันเป็นดักดำลึก มาแล้ว ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวดึงแรงมาก อึบ อึบ อึบง้าง ไม่เข้าใจเลย หรือปลาดุกปลาดุกแน่นอน โอ้โห อึบ มันต้องง้างขึ้นมานี่ไง ได้แล้ว นี่ไงปลาดุกชัดเจนเลย เดี๋ยวเรามาตีไปไกลๆตรงนู้นเลย อ้าวติดต่อ โอเคไปได้อยู่ ไปค่อยๆตีค่อยๆตี ดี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 เออมาแล้วเว้ยแรงเยอะมาก โอ้โหปลาดุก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  สองสิบแปดโล ทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงฝนแปลว่าบ้านฝนฝนตกนี่แหละ เดี๋ยวไปย้ายหมายใหญ่โอเคทุกคนมาตกหมายนี้นะหมายนี้หมายใหญ่สุดเลย ผมจะใช้เป็นเหยื่อปลอมแบบหนึ่งนะคะทุกคนเป็นเหยื่อไว้ตกปลากระทงนะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ดูว่ามันเป็นอันไหนที่ผมแนะนำสุดไว้ตกกระทงอ่ะ โอเคมาละนี่ทุกคนต้องอย่างนี้เลยนะ เกี่ยวแบบเนี้ย อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูลาลาช็อปนะมีนะนี่มีหลายสีด้วยทุกคนนี่ มีระหว่างสีทองมีสีเหลือง นี่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ นี่ปลากระทงกินด้วย นี่เหยื่อสีทอง สีชมพู สี ม่วงม่วงลายลายหน่อยมา ใช้เหยื่อนี้แหละทุกคนผมแนะนำสุดเลยไป ไปกัน ไป โอเคค่อยๆ มันต้องปูมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่หรือเปล่า ปลากระทงหรือปลาอะไร ปลากระทง ว้าว สี่โล อันนี้ยังไหวอยู่ โอ้ดูกระทงดิ แล้วเข้าไปกล้าถือเขาเนาะ มาเดี๋ยวเราลองไปไม่ไกลมากปึ๊บ ไป หย่อนไปกระดิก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 มันหน่อยปึ๊บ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  ค่อยๆกระดิกมันมา พอดิไป ไปเลย โอเคตอนนี้โอ้โหลงปุ๊บกินเลย มาแล้วเพื่อนมาแล้วอ่ะลองปล่อยไปสูตรดิ ผมปล่อยไปสูตรไปเลยอ่ะ หนีไปเลย นี่ผมปล่อยศูนย์ไว้เนี่ย โอ้ไปเลยอ่ะ หนึ่ง สองสาม มา กู้เลย แล้วคนไม่มีการลื่นไม่มีอะไรด้วยนะ เฉยๆเลย ไม่สมจริงเลยเอาไปเลยหนึ่งเต็มหนึ่ง ไปขึ้นมา แน่ กระทง สิบสามโล โอเคถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวรอบนี้เราลองไปเรียนผิวน้ำไปไกลๆ ฮิวไปเลย มา รอบนี้ผิวน้ำไปเลย มาแล้วครับโอ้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 ย ง้างง้างง้างมันง้างมันง้างมัน ง้างมันขึ้นมา มาแล้วมาแล้วตัวบักใหญ่ มันต้องง้างขึ้นมาดิเนี่ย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 มันต้องง้างเนี่ยเนี่ยมันต้องง้าง แล้วก็ง้างไปเลย ง้างไปเลย เออวัว ง้างไปเลย ง้างแล้วปรับระดับโนไม่เลยห้าสิบเออ เออ ลงง้างมันไปอยู่เนี่ยอึบ อึบง้างมันขึ้นมา อึบ แรงเยอะดี มานี่ อือ อึบโอ้ยไม่มีแรงง้างเลยเนี่ย ปลาแรงก็เยอะ มามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาปรับอีกสักสิบไม่เป็นไรหรอก อือมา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  ไม่หลุดนะไม่หลุดนะ ไอ้ปลาอะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะ ปลาใหญ่นั่นอ่ะ อือขึ้นมาเถอะขึ้นมาสักทีขึ้นมาสักทีมันไม่ยอมว่ะมันไม่ยอมว่ะ มันไม่ยอมเลยไม่ยอมไม่ยอม มาแล้วมาแล้วใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยมาเน่ โอ้โหมันไม่ยอมเลยเว้ย ไม่ยอมเลย ไปไกลเลยตอนนี้อึ๊บ เฮ้ย โอ้ไม่ยอมเลยอ่ะมันไม่ยอมเว้ย ทุกคนมันไม่ยอมเลยปลาตัวนี้ อือหือไม่ยอมเลยก็ง้างขึ้นมาเลย ตอนแรกนึกว่ากระทงตัวใหญ่แต่ที่จริงแล้วปลาอะไรไม่รู้เหมือนปลาหาง อือแรงก็เยอะ มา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 เร็วมาเร็วโอ้โห โอ้โหมาแล้วไปหนึ่งร้อยไปเลย ทำบั๊กได้แล้ว มาเร็วโอ้โห ใจเย็น โอ้ยแล้วมันไม่ยอมเลยดูดิ ผมง้างมันมาหลายรอบแล้ว มาดิมาสักที ตัวเราก็ใหญ่เหลือเกิน กิโลวะเนี่ย แรงดีนะมาเร็ว มาเร็ว ขอร้องมาเร็วมาเร็วขึ้นมาสิรออะไรเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาโอ้ได้แล้ว โอ้ my god สี่สิบเอ็ดโล อุ้ยสี่สิบเอ็ดโลนะเนี่ยดูตัวดิ ปลาไม่รู้ทุกคน มาเดี๋ยวรอบนี้เราเปลี่ยนคันอัดปลาใหญ่ Shit มา คันไหนอ่ะนี่คันนี้แหละคันนี้แหละทนสุด อ่าแล้วก็เดี๋ยวซื้อลอกใหม่ดีกว่าลอกที่มันทนกว่า อันนี้รุ่นสามพันซื้อมาหนึ่ง โฆษณาจะมาทำไม เออได้ละ มาได้ลอกใหม่อันเนี้ยอ่ะ ไปตีอะปอเหมือนเดิมไป ไปตีกลางๆแล้วกันเพราะว่าแค่นี้มันก็ไกลอยู่แล้วดูดิ มา มาจริงอะ มาแล้วหลุด หลุดเลย มาแล้ว มาแล้วตัวสุดท้ายแล้วนะทุกคนเพราะว่าคลิปจะจบแล้ว มาในปลากระทงครับทุกคนปลากระทงตัวใหญ่นะครับผม ติดตามกัน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย